หมดยุคให้ผู้ชายหาเลี้ยงแล้ว หลายคนอยากสุขสบาย อยากท่องเที่ยว อยากดูแลพ่อแม่ยามแก่เฒ่า เพราะว่าเงินที่ผู้ชายมีให้คุณ บอกได้เลยนะคะว่าเปอร์เซ็นต์น้อยมากที่คุณจะเจอผู้ชายในฝันแบบนี้ กลับมาที่โลกความจริงค่ะ สิ่งที่คุณต้องเจอนั่นคือ เขาจะกลับบ้านไม่ตรงเวลา เขาจะมีเวลาให้คุณน้อยลง เขาจะขี้บ่นกับคุณมากขึ้น คุณทำอะไรนิดทำอะไรหน่อย เขาก็จะเริ่มไม่พอใจแล้ว จากที่ไม่เคยเสียงดังใส่คุณ แต่ก็กลับมาตะคอกใส่คุณโดยที่เขาไม่รู้สึกผิดเลยสักนิด และก็อาจจะดูถูกคุณ แต่คุณก็ยอมเขาค่ะ เพราะว่าเขาหาเงินให้คุณใช้ มันจะดีแค่ไหนนะ ถ้าคุณสามารถหาเงินใช้เองได้ มีเครื่องผลิตเงินให้คุณเองได้ จากที่บ้านให้บอสซี่เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณ เพื่อให้คุณมีเครื่องผลิตเงินเองได้ เพียงแค่คุณเปิดบิลกับเราเพียง 3,000 บาทเท่านั้นค่ะ คุณจะมีเครื่องผลิตเงินให้กับตัวเอง เรามีระบบเว็บไซต์ตัวแทนแบบมืออาชีพ มีระบบเทรนการขาย สอนการขาย สินค้ามีคุณภาพใช้แล้วเห็นผลจริงค่ะ สะสมแต้มโบนัส และก็แลกของรางวัลฟรี และก็มีโปรโมชั่นทริปท่องเที่ยวสุดหรู